เรื่องราวในวันนี้นี่บอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่จังไรมาก เพื่อนๆกลัวอะไรมากกว่ากันฮะระหว่างผีกับคนหื่นโรคจิตแล้วจะเกิดอะไรขึ้นถ้าหากสองอย่างนี้เนี่ยมันมารวมกัน ผีหื่น เอาเป็นว่าถ้าใครชอบเรื่องราว dark dark ลึกลับแล้วก็จังไรแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดติดตามช่อง FNDiary ของเราด้วยนะฮะทั้ง ไอ จี แล้วก็ TikTok ด้วยเด้อ FNDiary underscore admin แล้วเราก็มาเริ่มกันเลยดีกว่า เรื่องนี้นะครับก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับครอบครัวลูกดกครอบครัวหนึ่งที่ฐานะการเงินของเขาเนี่ยก็ไม่ค่อยจะดีฮะโดยมีคุณพ่อที่ชื่อว่าอาลันแล้วก็คุณแม่ที่ชื่อว่าคาร์แมนกับลูกๆอีกห้าคนนะครับที่ชื่อของลูกๆเนี่ยช่างมันเถอะไม่ต้องไปจำมันปวดหัว เอาเป็นว่าพวกเขาเนี่ยก็เป็นครอบครัวหนึ่งที่อาศัยอยู่ในเมืองนิวยอร์กหนึ่งในเมืองที่สุดแสนจะแพงอันดับต้นๆของสหรัฐอเมริกาที่ค่าเช่าบ้านก็แพงจนแทบว่าขนหน้าแข้งของพวกเขาเนี่ยจะจะเกลี้ยงกันเลยทีเดียวแต่เขาก็ยังสามารถทู่ซีมาอยู่ได้ครับจนกระทั่งพวกเขามาพบว่าลูกชายคนโตของพวกเขาเนี่ยเป็นมะเร็งฮะที่มันก็ต้องรักษาด้วยวิธีการคีโมซึ่งถ้าจะให้รักษาในนิวยอร์กเนี่ยก็ไม่ต้องกินอะไรกันละแพงเกิน ทางครอบครัวก็เลยจำเป็นต้องเลือกโรงพยาบาลต่างรัฐที่มีราคาถูกกว่าครับนั่นก็คือโรงพยาบาลในรัฐคอนเนติคัตซึ่งอยู่ห่างออกไปประมาณหนึ่งร้อยหกสิบกิโลเมตรนะครับที่จะให้คิดภาพบ้านแล้วก็เป็นประมาณกรุงเทพลพบุรีนี่แหละที่ต้องขับรถไปประมาณสามชั่วโมง ก็โอเคครับก็ขับรถพาลูกไปรักษากันแล้วก็พาลูกกลับมาในหนึ่งวันแต่พอทำไปเรื่อยๆเนี่ยครอบครัวเขาก็รู้สึกแบบว่าไม่ไหวแล้วไหนจะเวลาที่เสียไปไหนจะค่ารักษาไหนจะค่าเช่าที่นิวยอร์กอีกพวกเขาก็เลยได้ตัดสินใจย้ายไปอยู่ที่เมืองนั้นซะเลย โดยเริ่มจากการหาบ้านจากทางเอเจนซี่ครับที่ตอนแรกเนี่ยก็กะว่าจะเป็นบ้านเช่าง่ายๆอยู่ใกล้ๆโรงพยาบาลก็พอแล้วก็เหมือนกับว่าพระเจ้าจะเป็นใจด้วยนะ เพราะพวกเขานะครับก็ได้ไปเจอบ้านหลังหนึ่งที่ตั้งอยู่ตรงข้ามโรงพยาบาลเดะเลยเป็นบ้านหลังใหญ่ที่พอจะยัดทุกคนลงไปได้ที่ทุกคนในบ้านนะครับจะสามารถมีห้องนอนเป็นของตัวเองแล้วก็ยังมีที่ว่างเอาไว้วิ่งเล่นได้อีกด้วยหนำซ้ำมันก็ยังราคาไม่แพงมากเหมือนกับนิวยอร์กอีกโอ้ยมีอะไรจะคุ้มคึกไปกว่านี้ล่ะนั่นแหละครับคุณอารันหัวหน้าครอบครัวนะครับก็เลยได้จัดแจงเซ็นสัญญาเช่าบ้านหลังนี้เลยรออะไรล่ะแต่ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นการคิดถูกคิดผิดหรืออย่างใดนะครับเพราะนั่นแหละคือบทเริ่มต้นของความน่ากลัวที่กำลังจะเกิดขึ้นฮะคือหลังจากที่พวกเขาได้ย้ายเข้ามานะครับพวกเขาก็เริ่มพบอะไรที่แปลกๆอยู่บริเวณชั้นใต้ดินของบ้านครับที่มันจะเป็นเหมือนกับเครื่องมือของการผ่าตัดแล้วก็อุปกรณ์แปลกๆอีกเยอะเลย ที่พอเจอปุ๊บเนี่ยพวกเขาเอาไปถามเพื่อนบ้านนะครับว่ามันคืออะไรกันเลยเพื่อนบ้านก็เลยบอกว่าโอ้เอ็งไม่รู้แล้วว่าบ้านหลังนี้เนี่ยมันเคยเป็นบ้านที่ใช้ทำศพมาก่อนคืออันนี้ต้องขออธิบายเรื่องการทำศพของฝรั่งนิดนึงเผื่อใครยังไม่รู้นะฮะคือว่างานศพของฝรั่งเนี่ยมันจะต่างกับบ้านเรานะฮะที่เขาไม่ได้เอาโลงมาตั้งปิดแล้วก็ให้พระมาสวด แต่ว่าจะเป็นการเอาโลงศพมาเปิดผางโชว์ให้ญาติๆแล้วก็เพื่อนผู้ตายเนี่ยได้เห็นหน้าตาของคนตายเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่จะนำไปฝังฮะ ดังนั้นมันจึงจำเป็นต้องมีการทำศพเนี่ยให้ดูหน้าตาดีซะก่อน แล้วอาชีพการทำศพหรือว่าสัปเหร่อฝรั่งเนี่ยมันก็ได้กำเนิดขึ้นมาครับ ซึ่งสัปเหร่อเหล่านี้เนี่ยเขาก็จะมีหน้าที่ในการทำให้หน้าของคนที่ตายนะฮะเหมือนกับว่าเขากำลังมีชีวิตอยู่มากที่สุด ซึ่งไอการทำแบบนี้นะครับมันก็ไม่ใช่แค่การแต่งหน้าโบ๊ะๆอะไรสวยๆที่บ้านเราทำนะแต่พวกเขาจะมีการเย็บปากเย็บลูกตาด้วยฮะเพราะเขาบอกว่าบางทีนะครับไอ้คนตายเนี่ยอยู่ๆมันก็จะมีการอ้าปากแล้วก็ลืมตาออกมาได้จนทำให้คนที่ร้องไห้ดูหน้าศพอยู่เนี่ยถึงกับสะดุ้งกันหัวใจวายแทบจะตายตามศพกันไปเลย แต่การที่ปากได้อ้าตาที่ได้ลืมแบบนี้นะครับก็ว่ากันว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นจากการที่ผีมาหลอกผีมาสิงหรอกแต่เป็นเพราะว่าบางทีนะครับแรงดึงดูดของโลกเนี่ยมันก็ไปดูดเอาไอ้พวกหนังที่มันไม่มีกล้ามเนื้อควบคุมแล้วใช่ไหมให้แบบหย่อนห้อยลงมาฮะปากก็เลยอ้าตาก็เลยลืมขึ้นมาดังนั้นเพื่อไม่ให้เกิดการอุจจาตาขึ้นเนี่ยเขาก็เลยมีการเย็บปากเย็บตานั่นเองนั่นแหละครับไอ้เครื่องมือที่ครอบครัวของคุณอารันได้เจออยู่ใต้ดินเนี่ยมันก็มีที่มาแบบนี้นี่เองเพราะว่าบ้านแห่งนี้เนี่ยเคยเป็นที่เก็บศพมาก่อนฮะที่กว่าทางครอบครัวจะรู้เนี่ยพวกเขาก็จัดแจงเซ็นสัญญาเช่าไปเรียบร้อยแล้วแต่แบบก่อนเซ็นสัญญาเช่าบ้านมาทำไมเฮียแกไม่เข้ามาดูตัวบ้านกันก่อนเลยหรือไง แต่ว่าก็เอาเถอะครับพวกเขาก็เช่ามาแล้วก็ต้องอยู่ต่อไปก็ทำอะไรไม่ได้ไงโดยคนที่เข้ามาอยู่นะครับก็จะมีคุณอลันคุณคาแมนที่เป็นพ่อแม่เนี่ยกับลูกๆอีกห้าคนฮะแล้วก็จะมีทางญาติผู้หญิงวัยรุ่นคนหนึ่งด้วยที่เข้ามาอยู่เพราะว่าญาติผู้หญิงคนนั้นเนี่ยเขาบ้านแตกสลายขาดพ่อแม่ไม่รับเลี้ยงครับครอบครัวของคุณอลันก็เลยแบบเออเอองั้นก็มาอยู่ด้วยกันแล้วกันซึ่งจำแม่ญาติผู้หญิงคนนี้เอาไว้ให้ดีนะครับเดี๋ยวเขาจะมีบทต่อในภายหลังซึ่งพอเข้ามาถึงบ้านแล้วเนี่ยคุณอารันก็จัดแจงให้ลูกๆนะครับได้ไปมีห้องนอนอะไรของตนเองแล้วมันก็มีลูกๆบางคนที่ได้ไปนอนในห้องไหนรู้ไหมห้องใต้ดินที่มันเคยเป็นห้องเก็บศพนั่นแหละครับมันก็เลยทำให้เกิดเรื่องแปลกๆขึ้นแต่คืนแรกเลยก็คือในคืนที่พวกเขาได้เอนหัวนอนลงไปนะครับลูกๆของพวกเขาก็ได้มาปลุกแล้วก็บอกว่าแม่จ๋าแม่จ๋าพวกเราย้ายออกไปจากที่นี่กันเถอะเพราะหนูรู้สึกว่ามันมีคนแปลกหน้าที่อยู่กับพวกเรานะคือเขาเนี่ยพยายามจะคุยกับหนูด้วยแหละไอตอนที่หนูเอนกายลงนะเขาก็มากระซิบกระซากเป็นภาษาอะไรก็ไม่รู้ซึ่งพอแม่ได้ยินแบบนี้นะครับก็ตาตื่นเลยพร้อมกับบอกลูกว่าอีลูกเอ้ยเองคงจะเหนื่อยมากจนกระทั่งเห็นภาพหลอนไปแล้วล่ะกลับไปนอนพักผ่อนได้แล้วปะเดี๋ยวผีพวกนี้มันก็จะไปไปของมันเองแหละคือแม่เขาไม่เชื่อนะครับแม้กระทั่งว่ามันจะมีอะไรแปลกๆที่แบบเกิดขึ้นมาตามหลังจากนั้นมากมายอย่างเช่นเวลาที่ครอบครัวเขาได้เปิดหน้าต่างออกไปนะครับมันก็จะมีเสียงนกกาแหกปากร้องกากากาที่ก็ไม่ได้ร้องแค่ตัวเดียวนะครับแต่ร้องราวๆร้อยกว่าตัวเลยซึ่งถ้าเป็นบ้านเรามีนกแสกมาแหกปากบนบ้านแบบนี้ก็ต้องคิดถึงเรื่องร้ายๆอะไรบ้างใช่ไหม แต่ไม่ใช่กับคุณแม่คาแมนฮะแม่ไม่เชื่อหรือวันหนึ่งที่ลูกชายคนโตคนที่เป็นมะเร็งนะฮะเขาได้มาบอกแม่ว่าเขาเห็นนิมิตอะไรที่เป็นศพชั้นๆกองกองอยู่หลังกำแพงห้องเขาน่ะแล้วทุกวันศพมันก็จะกองสูงขึ้นสูงขึ้นด้วยที่พอเล่าจบนะครับครอบครัวนี่ก็กังวลหนักเลย กังวลว่าลูกชายเนี่ยคงจะอาการหนักแล้วเพราะว่าเกิดจากการรับคีโมมะเร็งแน่นอนจนแบบทำให้เห็นภาพหลอนอะไรก็ตามหรือพวกเขาคิดว่าลูกชายเนี่ยอาจจะรู้ว่าบ้านนี้เนี่ยมันเคยเป็นที่ทำศพมาก่อนก็เลยมโนสร้างภาพหลอนขึ้นไปเองที่พอลูกชายคนแรกมโนเสร็จใช่ไหมครับมันก็เลยทำให้เด็กๆคนอื่นเนี่ยเริ่มมโนเห็นตามตามกันไปอีพ่อแม่นะครับก็เลยจับลูกคนแรกเนี่ยส่งไปหาหมอโรคจิตซะเลยซะงั้นไปที่พอไปถึงหมอนะครับหมอก็บอกว่าเอ้าก็ไม่เป็นไรนี่ลูกคุณก็ปกติดีกลับบ้านไปพักได้แล้วไปทำเอาครอบครัวนะครับถึงกับมึนเต็กเลยแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ครับต้องกลับบ้านมาแต่พอกลับบ้านมาตามที่หมอบอกนะครับอาการของลูกชายคนที่เป็นมะเร็งเนี่ยมันก็ยิ่งดาขึ้นไปกว่าเดิมครับคือจากแค่ตอนแรกเขาให้ได้เห็นมโนภาพศพใช่ไหมในตอนนี้นะครับลูกชายเนี่ยเริ่มมีอาการอยากจะมีอะไรกับศพละโดยเขาได้เขียนเป็นพวกบทกลอนโรคจิตพรรณนาเรื่องการกินตับกับศพขึ้นมานะครับจนกระทั่งมาถึงวันหนึ่งเนี่ยลูกชายก็ไม่ไหวแล้วฮะก็บุกไปที่ห้องของญาติสาวที่มาอยู่ด้วยเนี่ยแหละแล้วก็พยายามจะไปโอโบจมะกับนางนะครับแล้วอาการมันก็จะยิ่งหนักขึ้นไปอีกหนักขึ้นไปอีกขนาดที่ว่าลูกชายบุกไปห้องแม่แล้วก็จะไปกินตับแม่โดยจังไรมากพอเรื่องมันได้เกิดขึ้นหนักหนาสากันแบบนี้นะครับทางครอบครัวก็เลยตัดสินใจส่งลูกชายเนี่ยไปอยู่โรงพยาบาลบ้าซะเลยกะว่าจะให้อยู่กับหมอตลอดเผื่อที่ว่าจะได้เห็นอาการบ้าๆอะไรขึ้นมาแล้วหมอจะได้รักษาทันใช่ไหม โดยหลังจากที่พวกเขาได้ส่งไปเสร็จนะครับพวกเขาก็วางใจแล้วว่าเออลูกชายคนโตไปแล้วเดี๋ยวอาการในบ้านเนี่ยมันก็จะดีขึ้นเองเพราะเขาคิดว่าปัญหาทุกอย่างเนี่ยมันเกิดขึ้นมาจากการที่ลูกชายคนโตเนี่ยได้มโนสุดๆเลย ทว่ามันไม่ใช่อย่างนั้นเลยครับเพราะถึงแม้ว่าลูกชายคนโตจะไม่อยู่บ้านแล้วนะครับในเวลาต่อมาเนี่ยญาติสาวก็ได้กรีดกรีดเข้ามาหาคุณแม่ของบ้านนี้ฮะบอกว่ามันมาอีกแล้วค่ะมันมาอีกแล้วค่ะซึ่งก็ทำให้คุณแม่แบบโมโหมากว่านี่เอาจะเอาเรื่องบ้าอะไรมันทำไมมันไม่จบสักทีเธอก็เลยหยิบไบเบิลคัมภีร์ของศาสนาคริสต์นะครับคว้าไปเดินตรงไปยังห้องคุณญาติสาวนะฮะซึ่งเมื่อมาถึงเนี่ยเธอก็พูดว่าอธิบายมาสิมันเกิดอะไรขึ้นแม่ญาติสาวนะครับก็วีดไว้กับตู้วูเลยบอกว่าเธอเนี่ยเห็นผีตัวใหญ่จะมากระชากหัวเธออีแม่ก็แบบใจเย็นๆสิอีหนูจะมามโนเพ้อเจ้ออะไรแบบนี้เกินไปไม่ได้แล้วนะอยากโดนจับเข้าโรงพยาบาลบ้าอีกคนหรือไงเอางี้งั้นเรามาอ่านพระคัมภีร์ไบเบิลกันแล้วก็เรียกให้พระเจ้ามาช่วยกันนะจ๊ะเบเบ้ผู้ญาติสาวนะครับก็แบบแต่ว่าไม่ต้องแต่พูดตามอีแม่ข้าแต่พระบิดาญาติหญิงก็แบบข้าแต่พระบิดาไปฮะก่อนที่จะแหกปากขึ้นมาว่ามันมาแล้วค่ะคุณแม่มันมาแล้วค่ะหนูเห็นมันโผล่ขึ้นมาคุณแม่ก็แบบเอาไบเบิลฟาดกระบาลไปหนึ่งทีป้าสติลูกสติตั้งใจเย็นๆแล้วพูดตามอีแม่ข้าแต่พระบิดาก็ยื้อยื้อกันไปอย่างนี้เป็นเวลาสองสามรอบนะครับจนกระทั่งในครั้งสุดท้ายที่พวกเขากำลังอ่านข้อความในพระคัมภีร์อยู่เนี่ยมันก็มีเงาอันนึงเป็นเงาดำๆเหมือนกับรูปมือฮะ โผล่ขึ้นมาจากกางเกงในของญาติสาวคนนั้นเนี่ยแหละเลื้อยไปตามร่างกายเธอแล้วก็มาแกะยกทรงเธอต่อหน้าแม่เลยนะครับเท่านั้นละฮะไอ้สองสาวที่อยู่ในห้องนี้ก็แบบกรี๊ดกันไบเบิลกระจายเลยสวดสวดมนต์ข้าแต่พระบิดาอะไรไม่ออกแล้วก็วิ่งร่อนลงไปด้านล่างเลยซึ่งก็เป็นเวลาเดียวกันกับที่คุณพ่อที่ได้เหนื่อยๆนะครับกลับมาบ้านนะคุณแม่ก็วิ่งไปหาพ่อเลยคุณคะคุณคะฉันเห็นมันจริงๆค่ะคราวนี้เนี่ยฉันเห็นมันกับตาเลยเล่นเอาซะพ่อแบบมองบนเลยว่าแบบนี่เธอก็จะเอากับเขาด้วยใช่ไหมเนี่ยคุณพ่อก็เลยตวาดแม่ไปเลยว่าเลิกเพ้อเจ้อแบบเด็กๆได้แล้วไหมคือมูดคุณพ่อตอนนี้นะครับคงเป็นแบบอะไรที่เซ็งมากนะฮะเจอมาทั้งทำงานเหนื่อยๆไหนจะต้องมาจ่ายค่าบิลรักษาจ่ายค่าเช่าบ้านหนำซ้ำยังต้องจ่ายค่าไฟอีกคือลูกๆทั้งบ้านในตอนนี้นะครับเขาไม่กล้านอนแบบปิดไฟแล้วเพราะว่ากลัวผีฮะก็เลยเปิดไฟกันให้ค่าไฟกระจงกระจายเลยหนำซ้ำยังมาเจอเรื่องบ้าบอที่เมียแกแบบเป็นแบบนี้อีกอีพ่อก็แบบงอนตุ๊บป่องตุ๊บป่องไปเลยฮะบอกว่าถ้าพวกเธอไม่อยากอยู่บ้านนี้เนี่ยออกไปหมดเลยไปเล่นเอาซะอีแม่งึดเลยแต่ก็ไม่นานหลังจากนั้นนะฮะเวลาของคุณพ่อก็มาถึงเพราะว่ามันมีอยู่ๆบางวันนะครับที่คุณพ่อเขาเนี่ยได้นั่งอยู่บ้านเสร็จแล้วเขาก็เริ่มได้ยินเพลงแบบเปิดขึ้นมาแต่ว่ามันจะไม่ใช่เพลงของยุคนี้นะครับจะเป็นเพลงเก่าๆโบราณประมาณยุคหนึ่งเก้าสามศูนย์นะฮะที่พอตอนแรกคุณพ่อคิดว่าอาจจะเป็นพวกเพื่อนบ้านอะไรหรือเปล่าก็เลยชะเง้อหูออกไปฟังนอกบ้านครับแต่ก็ไม่มีเสียงอะไรเลยซึ่งพอชะเง้อกลับมาฟังในบ้านเนี่ยอ้าวเสียงมันดังมาจากในบ้านนี่หว่าแล้วใครเปิดแล้วเนี่ยคุณพ่อก็เริ่มตะหงิดตะหงิดใจแล้วครับ นอกจากนั้นเวลาต่อมานะครับไอ้บนเตียงที่คุณพ่อนอนอยู่เนี่ยอยู่ๆนะครับมันก็จะมีรอยกดมาครับเหมือนกับว่ามีรอยเท้าอะไรมาเหยียบบนผ้าห่มเนี่ยแหละซึ่งก็จะเป็นรอยย่ำเล็กๆเหมือนเวลามีไก่มาเดินเขี่ยนะฮะ แล้วไอ้รอยนี้เนี่ยนับวันมันก็เริ่มจะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเรื่อยๆจากรอยที่เป็นรอยเท้านะครับมันก็จะเป็นเหมือนรอยตูดที่แบบมีใครมานั่งอยู่บนเตียงเลยแต่ว่าเขามองไม่เห็นฮะที่ถึงตอนนี้เนี่ยคุณพ่อที่ไม่อยากจะเชื่อก็ต้องเชื่อแล้วครับจนกระทั่งวันหนึ่งที่คุณพ่อเขาได้นอนอยู่นะครับแล้วก็รู้สึกว่าดากของเขาเนี่ยได้โดนทะลวงซุบเข้ามาฮะคุณพ่อก็แบบหน้าเขียวหน้าแดงเลยแล้วก็หันไปมองข้างหลังครับปรากฏว่ามันไม่มีใครอยู่เลยคือผีมันคงจะบอกว่านี่แกไม่เชื่อข้านักใช่ไหมก็เปิดซิงมันคนแรกเลยสิแล้วกันและหลังจากนั้นมานะครับทุกคนในบ้านก็เริ่มโดนลวนลามแล้วก็โอจมะตลอดทั้งวันทั้งคืนเลยทั้งแม่ทั้งญาติสาวแล้วก็ลูกๆที่เหลืออยู่นะครับคือพวกเขาเล่าว่าตอนบางทีที่พวกเขาโดนทะลวงอะไรนะครับพวกเขาก็พยายามจะวิ่งหนีผีออกมานอกบ้านนะฮะแต่พอวิ่งไปก็กระเสาไปคือผีนี่มันก็ ตลอดทางนะฮะอาการเสียวดากเนี่ยมันก็ไม่ได้หายไปไหนเลยแม้กระทั่งพวกเขาเนี่ยจะออกมานอกบ้านแล้วก็ตามบ่งบอกได้ว่าผีที่อยู่ในบ้านหลังนี้นะครับมันเฮี้ยนมากขนาดที่ว่าออกมาจากบริเวณของมันได้นะฮะคือโหดใช่ย่อยเลยนะครับไม่ใช่แค่ผีเจ้าที่ธรรมดาละแต่ถ้าว่าถึงแม้มันจะเป็นบ้านผีสิงอะไรขนาดนี้และเรื่องราวมันจะเกิดขึ้นทั้งหมดนะครับทางครอบครัวนี้เนี่ยก็ยังทู่ซีอยู่บ้านหลังนี้ต่อไปฮะไม่กล้าย้ายไปที่ไหนแม้กระทั่งว่าทางคุณปู่และคุณย่านะครับเขาได้เสนอให้พวกครอบครัวนี้เนี่ยย้ายมาอยู่กับเขาดีไหมเรื่องราวปัญหานี้เนี่ยมันจะได้จบจบแต่พวกเขาก็ไม่อยากจะย้ายไปครับด้วยเหตุผลที่ว่าเขากลัวว่าไอ้ผีเหล่านี้เนี่ยมันจะตามไปทำร้ายคุณปู่คุณย่า ก็เลยได้ทู่ซีอยู่บ้านหลังนี้ต่อไปเนี่ยแหละฮะ ซึ่งแอดก็ไม่เข้าใจนะว่าพวกเขาทำได้ยังไง เพราะว่าพวกเขาได้บอกนะครับว่าพวกเขาอยู่ร่วมกับมันจนกลายเป็นเรื่องปกติสุขไปแล้วที่อยู่ๆบางทีนะครับลูกๆก็จะได้ยินเสียงแว่วมาประมาณว่าแม่เรียกตะโกนแบบให้ลูกมาหาหน่อย แต่พอเดินไปถึงห้องแม่นะครับก็ไม่มีใครอยู่ครับ แล้วเสียงแม่ที่หวานๆเนี่ยก็จะกลายเป็นเสียงทุ้มๆมาหลอกเขาแทน นอกจากนั้นก็ยังมีเรื่องของเสียงชักโครกที่อยู่ก็โครกลงมาแบบไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยเลยนะครับ หรือจะเป็นเรื่องของน้ำถูพื้นฮะที่ตอนที่แม่กำลังทำความสะอาดอยู่เนี่ยอยู่ๆน้ำทั้งหมดนะครับมันก็ได้กลายเป็นเลือดเลยไอ้น้ำที่ลงไปนองพื้นนี่ก็เจิงนองสีแดงฉากจนแม่ตกใจกรี๊ดเรียกให้คนในบ้านมาดูครับแต่พอคนในบ้านมาดูเนี่ยไอ้น้ำเหล่านี้มันก็กลับกลายเป็นน้ำธรรมดาอีก นอกจากนั้นเรื่องที่จังไรที่สุดนะครับก็คือการเดินเดินอยู่ในบ้านแล้วก็โดนกระซวบโอ้โอ้โอ้กันนี่แหละฮะเรียกได้ว่าก็กระเซากันอยู่กลางบ้านเลยนะครับจนกระทั่งมาถึงวันหนึ่งเนี่ยที่พวกเขาทนไม่ได้จริงๆละนั่นเองฮะเป็นเวลาที่พวกเขาเนี่ยได้ไปเรียกหมอผีชื่อดังมาทำการไล่ผีซึ่งมันก็จะเป็นการไล่ผีที่แบบถึงพริกถึงขิงมากนะครับเรียกได้ว่าหมอเนี่ยเอาเสื่อและหมอนมานอนที่บ้านครอบครัวนี้กินเป็นเวลาอยู่กว่าสองเดือนกว่าเลยที่พอพวกหมอผีนี้เข้ามานะครับพวกเขาก็รู้สึกได้ถึงพลังอันแปลกประหลาดที่อยู่ในบ้านนี้เลยนอกจากนั้นนะครับทางหมอผีนี้เนี่ยก็ยังได้รับประสบการณ์เดียวกันกับที่ครอบครัวได้รับทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นชักโครกที่แบบเสียงโครกลงมาหรือว่าน้ำเปล่าที่อยู่ก็ได้กลายเป็นสีแดงฉาดเหมือนเลือดนะครับและก็ไม่รู้ว่าหมอจะโดนทะลวงดากด้วยหรือเปล่าเพราะว่าจากคำบอกเล่าเขาก็ไม่ได้บอกมานะฮะเอาเป็นว่าสรุปพอหมอผีต่างๆได้เข้ามาดูในบ้านนะครับเขาก็ได้ไขความลับของบ้านเขาว่าบ้านนี้เนี่ยที่มันมีผีสิงโหดอยู่ก็เพราะว่าแต่ก่อนสัปเหร่อที่เคยอยู่ที่บ้านหลังนี้มาก่อนนะฮะเขาเป็นคนโรคจิตที่ชอบมีอะไรกับศพฮะ ซึ่งพอมีศพไหนส่งมาลงทำที่บ้านหลังนี้แล้วก็เขาก็จะแบบกินตับศพทีทำให้วิญญาณศพต่างๆนะครับเกิดเฮี้ยนอยู่ในบ้านนี้ขึ้นมาหลายตัวเลยทีเดียวมันก็เลยเป็นคำอธิบายครับว่าที่คนในบ้านเนี่ยทำไมอยู่ๆแล้วถึงได้รับรู้ถึงความหื่นของวิญญาณแบบนี้แต่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวหมอผีจะไล่มันออกให้เองอามิตพุทธเพียงผีจงหายไปอ้าวหายไปแล้วทุกคนกลับไปพักผ่อนได้ นั่นแหละครับมันก็เหมือนกับจะจบนะแต่ว่ามันก็ไม่จบครับเพราะว่ามันก็มีเรื่องราวอะไรที่ดราม่าต่อของบ้านหลังนี้อีก คือผ่านไปหลังจากที่หมอผีได้ไล่ออกไปนะครับทางครอบครัวนี้เนี่ยเขาก็ได้อยู่ในบ้านหลังนี้ต่ออีกไม่นานนะแล้วเขาก็ได้ย้ายไปหลังจากนั้นเขาก็พยายามเขียนหนังสือมากมายเล่าประสบการณ์ที่เขาได้เจอในบ้านหลังนี้เนี่ยโอ้และแอดลืมเล่าไประหว่างที่พวกเขากำลังมีเรื่องราวผีอะไรตอนที่อยู่บ้านหลังนี้นะครับบ้านของพวกเขาเนี่ยมันก็ได้รับความสนใจจากคนหลายๆกลุ่มเลยที่ทำให้แบบอยากจะมาแวะเวียนบ้านหลังนี้เพื่อจะมาแบบเจอดีอะไรกันอย่างนี้บ้างเลยทำให้หลังจากที่ย้ายออกไปนะครับทางครอบครัวก็ได้เขียนหนังสือขึ้นมาเพื่ออยากจะหากินกับเรื่องนี้ละมั้ง แต่หลังจากที่ได้มีครอบครัวอื่นๆได้ย้ายเข้ามาอยู่บ้านหลังนี้ถึง สอง สาม สี่ ครอบครัวแล้วนะครับ มันก็ไม่ได้มีครอบครัวไหนเลยที่ได้เจอเรื่องผีอย่างว่านี้ขึ้นมา ซึ่งนั่นเองก็ทำให้เรามาถึงเรื่องทฤษฎีสนุกๆกันครับ ที่มาจากฝั่งของคนที่เชื่อในเรื่องลึกลับแล้วก็ไม่เชื่อบ้าง โดยฝ่ายแรกนะครับก็ได้เป็นพวกที่ได้เชื่อในผีจริงๆครับ แต่เขาบอกว่าหมอผีเนี่ยมันไล่ไปแล้วก็เลยไม่เจออีก ส่วนอีกฝ่ายนึงนะครับก็บอกว่าครอบครัวนี้เนี่ยมันมั่ว มันแค่อยากได้เงินฮะ มันเลยแต่งเรื่องผีขึ้นมาหลอก เพราะไอ้หนังสือที่เขาเขียนขึ้นมาจนขายดิบขายดีนะครับ มันไม่ได้เขียนมาโดยตัวของครอบครัวเองครับ แต่เป็นการว่าครอบครัวนะครับเขาได้ไปจ้างนักเขียนนิยายสยองขวัญขึ้นมาช่วยเขียน ที่ในตอนหลังนะครับ นักเขียนนิยายคนนี้ก็ได้ออกมาบอกว่าเขาน่ะหงุดหงิดมากในการที่จะช่วยครอบครัวนี้ทำงานเขียนหนังสือ เพราะสิ่งเดียวที่ครอบครัวพยายามบอกให้เขาเขียนนะครับ ก็คือเขียนอะไรขึ้นมาก็ได้ให้มันน่ากลัวที่สุดฮะ ผู้คนก็เลยตีความไปว่าอาจจะเป็นไปได้ไหมว่าไอ้ที่ทางครอบครัวนี้เนี่ยเขาได้กุเรื่องผีขึ้นมาเพื่อจะเอามาเป็นข้ออ้างในการออกจากบ้านนี้โดยไม่จ่ายค่าเช่า เพราะจำได้ไหมฮะไอ้ตอนแรกที่แอดบอกว่าครอบครัวนี้เนี่ยเขาเป็นครอบครัวที่ค่อนข้างยากจนแล้วก็มีปัญหาเรื่องตังอยู่บ่อยๆ นั่นแหละครับหลายๆคนก็เลยคิดไปว่ามันคงจะเป็นแบบนั้นแน่เลยครอบครัวนี้เนี่ยเขาคงจะหาทางตุกติกไม่มีตังค์ซึ่งพอออกมาได้ปุ๊บเนี่ยเขาก็ยังไม่เลิกครับเขาก็อยากได้ตังค์ขึ้นมาอีกก็เลยมาเขียนเรื่องนี้ต่อให้มันดูน่ากลัวขึ้นไปเพื่อจะขายหนังสือเนี่ยแหละทำให้เรื่องของบ้านหลังนี้นะครับต่อมาก็ถูกเอาไปทำเป็นหนังด้วยนะหรือว่าจะเป็นทฤษฎีสุดท้ายครับที่น่าจะโหดร้ายสักหน่อยนิดนึง คือว่ากันว่าไอ้เรื่องของผีกับเรื่องความป่วงทั้งหมดในบ้านที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นมาจากลูกชายคนโตฮะที่เขาอาจจะจิตหลอนแต่ทว่าทางครอบครัวเนี่ยก็ไม่อยากให้ข่าวแย่ๆของลูกชายเขาจิตหลอนแล้วจะไปข่มขืนปล้ำอะไรคนมันโด่งดังขึ้นมาไงก็เลยแต่งเรื่องผีขึ้นมากลบฮะเพราะว่าไอ้เรื่องราวของการที่เขาจะไปทำร้ายร่างกายญาติเนี่ยมันก็ได้เกิดขึ้นจริงนะคนก็เลยตีความว่าอาจจะเป็นไปในแนวนี้หรือเปล่าซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับก็เป็นแค่ทฤษฎีเท่านั้นนะและเพื่อนๆล่ะครับคิดยังไงสามารถมีทฤษฎีอะไรมาอธิบายได้มากกว่านี้หรือเปล่าก็สามารถคอมเมนต์มาเล่าสู่กันฟังได้ที่ด้านล่างนะครับผมและแอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อบ๊ายบาย